ขออ้อนหน่อยได้ไหม เราทำงานเหนื่อยมากเลย ขออ้อนหน่อยได้ไหม น้องชายอยู่ไหน ไม่รู้ ไม่ตอบด้วย เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว มันคือนอกเวลา งานไม่อยากตอบ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เข้าใจไหม ไม่ว่าถามว่าใครจะอยู่ไหน พี่ฟ้าก็ไม่ตอบแล้ว ขี้เกียจตอบ มันเป็นเรื่องส่วนตัว เขาอาจจะไม่สะดวกให้เราพูดว่าเขาอยู่ไหน get feel ปะแต่ละคนอะถ้าอยากรู้ต้องทักไปถามเขารู้ไหม คนดี พี่ฟ้า can I kiss you? Kiss เลยเหรอ แรงมาก I'm learning อะไรนะ Thai to welcome you to come back Vietnam again in future. Yeah, of course. Of course. I come Vietnam again for sure. พี่ฟ้าหน้าเหมือนแฟนหนูเลยค่ะ แฟนหนูชื่ออิงฟ้า แล้วหนูชื่ออะไรพี่จะได้จำถูก Can you please sing แต่ยังคงคิดถึงตู่ภพธร again ร้องยังไงอะช่วยพิมพ์เนื้อเพลงมาหน่อยได้ป่ะลืม มันนานมาก ร้องไงนะ ช่วยพิมพ์เนื้อเพลงมาหน่อยได้ไหม ที่รู้ ใครที่รู้เนื้อเพลงบอกหน่อย พิมพ์มาหน่อย ร้องไงวะ เอานี้ดีกว่า Shake it wow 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 Come and kiss me now เข้ามา kiss ติดใจ ติดเธอนานกว่าใคร ติดยาวๆได้ไหม ไม่ใช่แค่ชั่วคราว นี่อ้อนปะ